เปิดฝาข้างหลังออกครับ เสร็จแล้วแล้วก็ ยกอันนี้มาดูนะครับ ให้เราตอนแรกมันจะอยู่
นี่อะไรคุณคว้ามาดินเนอร์ค่ะ
มันมันจะอยู่แนวแนวตรง
ตอนเป็นแฟนกันไม่เคยเห็นคุณทำอะไรแบบนี้เลยอะ
ให้ ให้มันชิดขึ้นนะครับ ให้มันชิดเอียงลงนี้
ผมแค่อยากไปดินเนอร์กับคุณครั้งสุดท้าย
ตอนแรกมันจะอยู่อย่างนี้ แป๊บนึงนะครับ
ก่อนที่ผมจะกลับไปอยู่บ้านตอนนั้น
ให้เราขัน ตอนแรกมันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้ให้เรา ขันอันเนี้ยให้ให้ลงมา
จริงๆนะคะครู คุณจะกลับไปอยู่บ้านนั้นจริงๆเหรอคะ
แล้วเราก็ขันล็อก
คิดดีแล้วเหรอคะครู คุณต้องใช้ชีวิตแบบนั้นตลอดชีวิตเลยนะ แน่ใจเหรอคะว่าคุณจะอยู่ได้
ให้มันเฉียงลงมาอย่างนี้นะครับ
ผมยอมแลกทุกอย่าง เพื่อที่จะได้อยู่กับขวัญข้าว
ไม่น่าเชื่อเลยอะว่าคุณจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
ขันล็อกให้มันเฉียงนี้ เสร็จแล้วก็ลองแปะดู
เออแล้วเรื่องที่บริษัท
มันก็จะใช้ได้ปกติครับ
ไง